ท่านครับวันนี้เราจะได้มอบ น้ำใจนะครับวันนี้กับคาราวานน้ำใจของขวัญปีใหม่จากใจชาวมุกดาหารปีที่สามนะครับในโครงการสังฆประชานุเคราะห์จังหวัดมุกดาหารเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ออกไปยังกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ทั้งเจ็ดอำเภอในจังหวัดมุกดาหารครับเป็นที่เรียบร้อยขอขอบคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์
จดหมายจากผู้ว่าฝากมาให้ยายเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะอ่านให้ฟังเด้อครับเด้อ
เออเอาอ่านดู
ครับครับครับ จดหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ถึงพี่น้องชาวมุกดาหารที่รักยิ่งนะครับ
จ้ะ
วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารและกับผมก็คือท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ
จ้า โอ้ผู้ว่าบ่นี่
แมนแมนครับแมน
เออ
ได้มอบหมายให้กับผมนะครับพันตำรวจโทพิชิตมัครมนะครับสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เออ
เป็นตัวแทนนะครับนำความปรารถนาดีนะครับ
จ้า
ความห่วงใยและของขวัญปีใหม่นะครับแม่
จ้า จ้า
ด้วยไมตรีจิตจากคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ
จ้า
มอบแด่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้นะครับ
จ้า
และดำเนินชีวิตเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับแม่
จ้าจ้า
สุดท้ายนี่ก็เพิ่นก็บอกว่าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจงบันดาลประทานพรนะครับ
จ้า
ให้ท่านและครอบครัวพบแต่ความสุข ความเจริญสมปรารถนา ในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะครับ
จ้า
มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงจิตใจ กล้าแกร่งนะครับและประสบแต่มงประสบแต่มงคลเข้ามาในชีวิตตลอดไปนะครับด้วยรักและห่วงใยนายวรยานบุญราชนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแม่ครับ อันนี้เป็นจดหมายจากท่านผู้ว่านะครับ มีท่านท่านฝากของขวัญมาให้นะครับแม่ ไอ้แตงมันมันมันยืนให้ไหน
ได้อะ
ครูเปิ้ลมาครูเปิ้ลมา
ถ่ายถ่ายถ่าย
ครูเปิ้ลครูเปิ้ลมายืน
มาเลยจ้า
ยายครับนี่นี่นี่
คุณคุณอ่อน
เป็นเบอร์กล่องยายถ่ายรูปมันกล้อง
คุณยายหันมาทางนี้
เออครับ พร้อมนะครับ
โอเคครับเร็วแล้วครับ
นี่เด้อยาย
ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ให้ลูกหลานและญาติพี่น้อง มาเยี่ยมยายทองภูเม่นเขียน บ้านเลขที่ ยี่สิบ ซอยเก้าตาดแคนค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ หาไม่มีแล้วในประเทศไทยเลยผู้ว่าดีขนาดนี้นะอุ้ยสาธุ สาธุ
ครับ สาธุครับ ขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรงครับคุณยายครับสวัสดีครับ
ครับค่ะ